รีบทำเลย อย่ารอช้า ถ้าอยากหลุดพ้นวิบากกรรมเก่าที่ทำให้เงินไม่พอใช้ เงินเก็บไม่อยู่ เพียงทำตามวิธีนี้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หากชีวิตใครกำลังติดวิบากกรรม การเงินมีปัญหา ทางเรามีวิธีแก้กรรม เพื่อให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้มาฝากกันนะครับ ยิ่งใครที่ดวงตกการเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น หลอกลวง หรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถึงแม้ว่าท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม กรรมยังตามติดมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม จนทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนั่นเอง สำหรับขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำก็คือ แผ่เมตตาให้กับตัวเอง กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่กุศล ทำบุญ และขออโหสิกรรมกับเขา ใครมีปัญหาเรื่องเงิน ชีวิตข้องเกี่ยวกับการเงินที่มีปัญหา หลายคนดวงตก หลายคนคงจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ ที่กำลังเก็บเงินอยู่ หวังมีเงินก้อนไว้ใช้ แต่พอเก็บได้สักระยะ ก็จะมีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวัง คือได้มาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายออกไปเท่านั้น ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บอีก ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไรดีนะ วันนี้ท่านโชคดีแล้ว ที่ได้เปิดมาเจอคลิปนี้ ใครได้ฟังจนจบ และนำไปปฏิบัติ ขอให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ด้วยเถิด เอาล่ะ เรามาดูกรรมที่ทำให้เงินติดขัดกันดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน หรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลย หรือแม้กระทั่งหยิบยืมเงินคนอื่น แต่ไม่ยอมไปคืนเขาสักที ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเศษกรรม คือทำให้เรื่องเงินเรื่องทองท่านมีเท่าไหร่ก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลทำให้พอมีเงินท่านจะไม่สามารถเก็บเงินได้เลยนะ และที่สำคัญคืออาจจะเป็นการโกงคนอื่นในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่นทางด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงิน เพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขาไป เรียกว่าใช้วิธีหลอกลวง ทำให้มาส่งผลในเรื่องของการเงินของท่านนั่นเองนะครับ และอีกกรรมหนึ่งก็คือ กรรมเกี่ยวกับพ่อแม่ หากว่าท่านเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาเงินไปใช้เรื่องการศึกษา หรือนำไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมงคล แต่ท่านกลับเอาเงินนั้นไปใช้เที่ยวเล่น กินดื่ม หากเคยทำอย่างนี้ กรรมจะส่งผลอย่างแน่นอนนะครับ เอาล่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่า การที่เงินของเราติดขัดมันเกิดจากกรรมอะไร คราวนี้เรามาดูวิธีแก้กรรมอย่างง่ายๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้ว ไม่ยอมไปคืนเขา หรือเก็บของเขาได้ รู้ว่าเป็นของใคร แต่ก็ไม่ยอมไปคืนเขา เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้อย่างดีเลยนะ 2. หมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธาของท่านเลย แต่ขอให้ทำใน1สัปดาห์1ครั้ง และ 3. พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกิน ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว ให้ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำไปให้ท่าน และขออโหสิกรรมให้แก้ปัญหา เรื่องเงินเรื่องทองของท่านก็จะดีขึ้น พยายามทำบุญตักบาตรในวันโกนวันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย และที่สำคัญอย่าลืม แผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้กับตัวท่านก่อน ในกรณีถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด จากนั้นให้แผ่เมตตา แผ่กุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกิน คือคนที่ท่านเคยกระทำกับเขา ทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม และจากนั้นให้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มท่องบทแผ่เมตตากันเลยนะครับ เริ่มจากบทแผ่เมตตาให้ตัวเอง แล้วต่อด้วยบทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น และบทแผ่เมตตาทั่วไป และให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งจะมีด้วยกัน3บท ขอให้มันท่องเป็นประจำทุกวัน โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข อาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อาหังอานิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตนังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด บทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิทุกขา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตนังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาแบบทั่วไป และให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด สาธุ เมื่อได้ทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ